มหาทานคำว่าเป็นรองก็เลยเกิดถูกสร้างขึ้น ก็เลยกลายมาเป็นว่าอัครมเหสีเหล่านั้นก็เลยกลายมาเป็น กษัตริย์ราชา ซึ่งในอุปถัมภ์พระผู้มีพระภาคเจ้าแต่ไม่ได้จัดว่าเป็นเลิศ ไม่ได้จัดว่าเป็นเลิศ คือก็ได้อยู่ในพระไตรปิฎกแต่อยู่แบบฉาบฉวยไม่ได้อยู่แบบจริงจัง เหมือนกับผู้เป็นเอกทัคคะหรือว่าผู้เป็นเลิศ อันนี้ก็คือลักษณะ ทีนี้เมื่อเราได้มาครองสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย เมื่อเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย และเวลาบุคคลผู้มีบุญเนี่ยกำหนดเกิดการเกิดขึ้นมาเนี่ย รองรับด้วยอะไร หนึ่งการเวลาสมบูรณ์ สองข้าทาสบริวารสมบูรณ์ สามวรรณะแห่ง การมีชื่อเสียงที่สมบูรณ์ อย่างน้อยๆก็ต้องมีพระพุทธเจ้าก่อนด้วย อย่างน้อยๆก็ต้องมีความสมบูรณ์แหละ ข้าทาสบริวารทรัพย์สินเงินทองมีความสมบูรณ์ทุกอย่างสามองค์ประกอบ แต่ทีนี้คนมีบุญนี้เนี่ย จะมีทรัพย์สมบัตินี้เนี่ยโดยสวรรค์เป็นผู้กำหนด ในการจัดสรรทุกอย่าง เขาบอกว่าน้อยมากที่จะถูกทำลายไปยังสาธารณชน น้อยมาก แต่เป็นจำนวนมากจะถูกอธิบายแจกจ่ายเลี้ยงภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนา ตราบชั่วอายุไข ของผู้เป็นเลิศแห่งเอตทัคคะนี้เนี่ยจะสิ้นอายุไข ฉะนั้นบิณฑทรัพย์บิณฑกาเศรษฐีจะไม่มีการแจกทาน จะไม่มีการเลี้ยงแจกทงแจกทานแก่ ญาติโยมทั้งหลาย แต่ก็จะแจกอยู่จะแจกเฉพาะแต่ทานที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้า ว่าญาติโยมต่างๆที่จะเดินทาง มาพบพระพุทธเจ้า ลำบากลำบนในการกินข้าวปลาอาหาร ไอ้นี้บิณฑกาเศรษฐีท่านก็จะถวายทานในทั่วทุกสารทิศเลย เหมือนกับ ชัยวรมันที่7ที่ท่านสร้างอโรคยาศาลาเนี่ย ตั้งแต่สุโขทัย ยันเมืองเสียมเรียบ ตั้งแต่เพชรบุรีเนี่ยยันเสียมเรียบ ตั้งแต่สกลนครยันเสียมเรียบ ตั้งแต่อุบลตั้งแต่พิมายถูกสร้างขึ้นมา เขาเรียกว่าอโรคยศาลา ถูกสร้างขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าทรัพย์ของผู้มีบุญ แต่จะไม่ไปซื้อวัวซื้อควายแจกจ่ายแล้วก็หาลูกหาเมียให้พุทธบริษัทนะเป็นไปไม่ได้ สมบัติของผู้มีบุญนี้จะถูกจัดสรรอย่างนั้นไม่ได้ จะถูกนำไปเพื่อทำการ บูชาบุคคลผู้ ปรารถนาอยากจะเห็นพระพุทธเจ้า อันนี้คือทรัพย์จำนวนมาก ของผู้มากในบารมี แต่จะหมดโดยวิธีการไหนก็สุดแท้แต่ว่าฟ้าดินจะเป็นผู้กำหนด อย่างน้อยๆคนมีบุญที่เขาก็คงไม่เอาคนโง่ไปเป็นนักวิชาการคอยจัดสรรงบประมาณของเขาหรอกนะ เขาก็ต้องเอาคนที่มากด้วยบารมี หุงข้าวข้าวก็ต้องสุก ทำกับข้าวก็ต้องอร่อยต้องสะอาด เขาคงไม่ทำลวกๆหรอก หุงข้าวก็คงไม่ดิบให้แขกกินหรอก นั่นคือลักษณะของผู้มีบุญ เขาเรียกว่า คนมีบุญต้นแรก อันนี้บุญต้นแรก ทีนี้บุญต้นที่สอง บุญต้นที่สองนี้เนี่ย บุญต้นที่สองนี้นี่ มันมีทั้งบุญ และมันก็มีทั้งบาป อย่างกรณีที่ว่า เวลาจะไปฟังธรรม เอาอย่างสมมติว่า อย่างเวลาเราจะมารับใช้ครูบาอาจารย์เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องปล่อยบ้านทิ้งเอาไว้ อย่างน้อยๆก็ต้องจ้างคนข้างบ้านดูแลบ้าง เสียปัจจัยเงินทองเข้าไป ไอ้คำว่าเสียปัจจัยเงินทองเหล่านี้เนี่ย ถ้าสมมติว่า เราติดพันวัดวาอารามครูบาอาจารย์ เราก็จะสามารถจ้างเขาเป็นเดือนได้เอาเดือนละ 8,000 เดือนละหมื่นก็ว่าเข้าไป อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่บุญจัดสรร แต่เขาเรียกว่าบาปจัดสรร บาปก็คืออะไรหมายความว่า ถ้าเราให้น้อย บ้านเราก็จะโดนนะ แต่ถ้าเราให้มากเขาจะต้องนั่งเฝ้าตลอดเวลา เขาจะได้ไม่ต้องไปต่อนกไม่ต้องไปหาปลาหาหนูเขาจะนั่งเฝ้าเลยถ้าเขาได้เดือนละหมื่นหรือเดือนละ12,000นั่งเฝ้าดีด้วยนะ แต่ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า พอเราเข้าวัด บุญก็จัดสรรให้เรานั้นได้สร้างทานบารมี กับครูบาอาจารย์ แต่ทีนี้บุญเนี่ย จะถูกหยิบยกขึ้นมาอธิบาย ตามอุปนิสัยเขาเรียกตามเหตุตามปัจจัย เช่นอย่างเราเคยมีวิบากกรรมอะไรมาก่อน เขาจะเสนอให้เรานั้นอยากจะทำสิ่งนั้น โดยกรณีที่ว่า เรามีแม่ เราก็มีสามี แต่ที่นี่แม่กับสามีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ แต่ว่าน้อยคนที่จะให้แม่มาก บางคนก็มากหน่อยที่ว่าให้สามีมาก ด้วยความติดค้างวิบากหรือว่าเป็นอกุศลตัวนี้เนี่ย เป็นเหตุทำให้ทวยเทพเทวดา ซึ่งอยู่บนหัวของเราเนี่ย ไม่สูงมากนักเท่าไหร่ เขาก็หยิบยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาว่า เราอยากจะให้เธอเนี่ยสร้างทานบารมี โดยการ ถวายเป็นเจ้าภาพอาหาร เขาบอกว่าจะ3 วันเลยวันละ 7,000 3 วันเลย เพื่ออะไรล่ะ เพื่อต้องการอยากจะให้ มัน balance กันกับใกล้ที่เราเนี่ยห่วงสามีในอดีตหรือว่าในสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ให้เราได้ไปสร้าง ทำบุญกับครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นเวลา3 วัน โดยมันจะเกิดความคิดตะคิดตะขวางว่ามันอยากจะทำมันอยากจะทำอยากจะทำ ไอ้คำว่ามันอยากจะทำอยากจะทำมันย่ำอยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลาเนี่ย มันสืบเนื่องมาจากว่า ทวยเทพเทวดาอยู่บนหัวของเรา เขาต้องการอยากให้เรานี่เนี่ยสร้างกุศล เพราะต้องการให้มันเกิดความถ่วงดุลกับว่าบุญ ที่เคยอุปถัมภ์แม่นั้นเนี่ยมันน้อยกว่าบุญที่อุปถัมภ์ สามีของเรา เมื่อมันน้อยกว่าแล้วก็จะต้องเอาบุญของพุทธศาสนาเนี่ยไปค้ำเอาไว้ เพื่อประสงค์อะไรล่ะเป็นเหตุ คือข้อที่หนึ่ง คนที่ไม่ได้รับการเหลียวแลดูแลพ่อแม่มากๆเนี่ยไม่ค่อยได้ดูแลพ่อแม่หรือว่าไม่ได้ดูแล แล้วก็ไปเอาใจใส่แต่ครอบครัวเอาจริงเอาจังดูแลสามีบ้างดูแลนั่นนี่บ้าง เขาบอกว่าบั้นปลายของชีวิตเนี่ย แต่ยังไม่ถึงบั้นปลายหรอกจะเจ็บแข้งเจ็บขาขาจะลีบ ขาจะพิการ บางทีจะขาตายบ้างตีนตายบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยๆไป นั่งก็โอยเจ็บก็โอยลุกก็โอยโอยตลอดเลย เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าใช้สังขารไปเพื่อรับใช้คนอันเป็นที่รัก หามรุ่งหามค่ำเลย สามีก็นั่งสั่งอย่างเดียวไอ้ยายคนนี้ก็ต้องออกไปขายของตลาดเลย เข็นรถเข็นไปแล้วตั้งแต่ตี 4เขาเรียกว่า6 โมงเย็นมา ชีวิตมันไม่มีเวลาพักผ่อน ต้องการเพียงแค่ลูกกับสามีนี่นะ ให้อยู่ดีกินดี พอมันถึงวัยสังขารมันร่วงโรยขึ้นมาเจ็บไปทั่วเลยเขานี่ เจ็บนั่นเจ็บนี่เจ็บนี่เจ็บนั่นเจ็บไปทั่วเลย ไปจ้างหมอมาบีก็แล้วไปฉีดยาก็แล้วไม่หายสักที ด้วยวิบากกรรมอันนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เทวดาอยู่บนหัวนี่นะ เอาปัจจัยเงินทองเนี่ยที่มีเนี่ยอ้าวมาสร้างเลย เอามาช่วยเหลือวัดกันหน่อยนึง ทีนี้การช่วยเหลือวัดเนี่ยราคาขนาดนี้เป็นเวลา3 วันขนาดนี้เนี่ยแล้วมันเกิดอานิสงส์ได้อย่างไง คือหนึ่ง ไอ้ที่ว่าคนเราเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บไข้ได้ป่วยออดๆแอดๆอย่างเนี้ย มันสืบเนื่องมาจาก ทั้งลูกทั้งสามี ไม่ได้ประกอบอยู่ในคำว่าวัดวาอารามเท่าที่ควร
ไม่เป็นไรดอก
ก็คือถ้าเป็นคนก็คนทำก็คนทั่วๆไป
เป็นที่ข้อเข่าเสื่อมน่ะแม่หนู
ไม่ใช่คนเอาบุญเอากุศล ไอ้ลูกนี่ก็ลูกแบบทั่วๆไป ลูกที่ไม่ค่อยจะ หยิบยื่นบุญกุศลให้กับแม่ ไม่มี พอมันไม่มีขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุทำให้ แม่นั้น ที่หาเลี้ยงมา ทั้งลูกทั้งสามีเนี่ย ถามว่าร่างกายมันก็ต้องทรุดโทรมเป็นเรื่องปกติธรรมดา เขาบอกว่าพูดได้เดินได้เนี่ยมันก็ยังดีกว่าคนเขาเรียกว่า นอนที่เตียงให้คนมาคอยดูแล อยู่อย่างนี้ดีกว่า ก็เลยเป็นเหตุทำให้เทวดานั้นเนี่ย ตั้งบุคลาธิฐานคือยกเอาธรรมขึ้นมาให้ลูกหลานเนี่ยได้สร้างบุญไป แต่ทีนี้สร้างไปเนี่ยก็เพื่อประโยชน์อะไรเนี่ยหลวงพ่อก็จะอธิบายให้ฟังว่า คือข้อที่หนึ่ง ให้ เขาบอกไว้ว่า บุญอันนี้จะเป็นไปเพื่อการระงับ ไม่ให้สามี หรือว่าไม่ให้ลูกนั้นเนี่ย ประทุษร้ายหรือประทุษกรรม แก่บุคคลผู้ เป็นมารดา ในคราที่เจ็บไข้ได้ป่วย ในคราที่ตกทุกขภาพและในคราที่หยิบยื่นผลประโยชน์ให้ไม่ได้ พอบุญถูกสนถูกสร้าง ลูกก็จะ เข้าหยิบยื่นเข้ามาช่วย สามีก็จะเป็นเรี่ยวเป็นแรงต่อนึงแล้วก็ทำให้เกิด มีการผ่อนผัน เขาเรียกว่าเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพึ่งพาอาศัยกัน วันหนึ่งเราไม่แข็งแรง สามีและลูก ก็เข้ามา support ดูแลแทนที่ บุญจะไปทำหน้าที่ในการเกลี้ยกล่อมชักนำให้เกิดสติปัญญาและนำพาเป็นไปเพื่อการดูแลซึ่งกันและกัน อันนี้คือประเภทที่สอง ทุกคนร้อยคนพันคนเขาก็ต้องทำกันอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอีกประการหนึ่ง ส่วนประการที่สาม ว่าด้วยกรรมชักนำ ประเภทที่สามนี้มีร่างกายเป็นมนุษย์ทุกประการมีชื่อมีเสียงมีนามสกุล มีฐานะมีบ้านมีช่องมีที่อยู่อาศัย แต่บุคคลเหล่านี้เขาเรียกประเภทที่สามก็คือหนึ่ง ไม่ค่อยมีสวรรค์คุ้มครองมีแต่กรรมบัญชาการ มีแต่กรรมบัญชาการ หรือพูดง่ายๆเขาก็เรียกว่าพระโพธิสัตว์น้อย พระโพธิสัตว์น้อย อะไรเป็นเหตุที่ให้เราต้องกล่าวว่าพระโพธิสัตว์น้อย คือหนึ่ง การเกิดมาของมนุษย์ประเภทที่สามนี้เนี่ยไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย เป็นบุคคลผู้ไร้บุญ เป็นบุคคลผู้ไร้วาสนา แต่เป็นบุคคลผู้พอจะสงเคราะห์เอื้อประโยชน์ เพราะว่า มันเกิดจากการมีบุพกรรมร่วมกัน ไร้บุญ ไร้วาสนา แต่คำว่าไร้บุญไร้วาสนานี้เราจะไปมองลักษณะแบบไหนอุปมาแบบไหนคนมันถึงจะเห็น เราถึงจะเห็น เราจะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างสมมติว่า เอาถ้าว่าเราเป็นผู้หญิงก็แล้วกัน เราจะมีความรับผิดชอบครอบครัวนี่เป็นจริงเป็นจัง แล้วก็ไม่ค่อยมีปากมีเสียง ไม่ว่าลูกไม่ว่าสามี จะดุด่าข่มเหงทุบตียังไงก็แล้วแต่ก้มหน้ารับกรรมไป ถ้าอุปมามันเหมือนกับว่าคนได้สามีหน้าตาดีแต่ตนเองขี้เหร่ ไปหาสามีใหม่ไม่ได้ คือทางงาน มันเราก็จะเลือกสามีได้ แต่ไอ้นี่เรากลายมาเป็นคนขี้เหร่เลือกสามีไม่ได้ก็ต้องเอาใจใส่ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์น้อย ต้องอยู่ใต้อำนาจอุ้งมืออุ้งเท้าเขา ไม่มีที่สิ้นสุด เจ็บไข้ได้ป่วยไอคอกแคกแคก บางครั้งก็เดินไปหายูกยามากินเอง พูดไม่ได้ เพราะว่า ถ้าเขาเห็น เขาคงจะเห็นนานแล้ว พูดกับลูกไม่ได้ พูดกับสามีไม่ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยขนาดไหนก็ช่าง เราต้องพยุงสังขารเป็นไปเพื่อการดูแลตนเองนั้นเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ทำไมบุคคลเหล่านี้ ถึงกลายมาเป็นพูดไม่ออก บอกไม่ได้ และตั้งอยู่ใน อุดมคติอย่างนี้เสมอต้นเสมอปลาย มันจะมีวิบากกรรมอยู่สองประการด้วยกัน ซึ่งชักนำให้บุคคลเหล่านี้ทั้งหญิงทั้งชายที่ตกเป็นทาส ทั้งเรือนร่างทั้งจิตใจ มีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่ง บุคคลผู้นั้นในอดีตชาติสร้างมายาเอาไว้เยอะ หาผลประโยชน์ โดยที่ว่า ไม่มีหิริโอตตัปปะหรือว่าเกินเลยเกินความพอดีไป เกินเลย เกินเหตุแห่งความพอดี พอเกินเลยเกินเหตุแห่งความพอดีไปแล้ว อันนี้เขาก็เรียกว่า บุคคลเหล่านี้กลายมาเป็น เขาเรียกว่าหนึ่ง แบกความงก งกก็คืออะไรงกก็คือกรรมชนิดหนึ่ง แบกความงก เอาไว้บนสมอง อยู่ตลอดเวลา แต่ทีนี้พอคนเรามันงกมากๆมากๆขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายมาเป็นคนที่ไม่มีสิริ จิตใจไม่งดงาม พอแต่ว่าวิบากกรรมอันนี้มันโคจรอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆชาติหลังชาติถัดไป กลายมาเป็นคนที่มี รูปกายวิบัติ ไม่มีหน้าตาก็ไม่ดีขี้เหร่ ดั้งจมูกก็ใหญ่เกินไปหักบ้าง ตาก็โลบ้างริมฝีปากก็ใหญ่เกินไป เวลาพูดจาก็ไม่มีเสน่ห์เสียงกลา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 งเลย อันนี้เขาเรียกว่ารูปกายวิบัติ แต่ว่าบุคคลเหล่านี้บุคคลที่เกิดมาทุกคนจะต้องมีบุญสัมพันธ์เชื่อมกัน ทั้งลูกทั้งสามีและภรรยา แต่ด้วยวิบากกรรมในอดีตชาติเป็นตัวส่งผลจึงต้องเกิดมาเป็น ต้องถ่ายทอดวิบากกรรมให้คนนั้นบริโภคกรรมตัวนี้ เขาจึงให้เหตุผลว่า ถ้าจะไปขายแรงงาน ให้คนที่เขามีเงินมีทอง คนที่เขามีเงินมีทองเขาก็ไม่เอาคนขี้เหร่ไปเป็นคนรับใช้หรอก เขาก็จะต้องเอาคนที่หน้าตาดีบ้าง แต่ทีนี้คนอย่างนี้ จะต้องไปขายความแรงงานเนี่ยเขาเรียกไปขายแรงงานขายกรรมเนี่ยให้กับอะไรให้กับสามีหรือให้กับลูก หรือไม่บางท่านก็สามีมาขายให้กับภรรยา สุดแท้แต่ว่าบุคคลเหล่านี้ ใครจะเป็นบุคคลผู้ยึดถือวิบากกรรมตัวนี้ ทีนี้กรรม เมื่อส่งผลไปแล้ว มันสุดแท้แต่ว่า ปัจจัยแห่งกรรมนั้นมีมากมีน้อยขึ้นตรงอยู่กับคำว่าความอิ่ม เช่นอย่างบางกรณี เรามีกรรมแค่40 แค่ 40% ก็ใช่ระดับหนึ่ง มันก็ปลดเรื่องออก บางคนก็ 80% อันนี้นานหน่อย แต่ถ้า 100% ปั๊บเนี่ย เขาก็บอกไว้ว่า เราเห็นไหมว่า มียายแก่ๆบางคนถูกล่ามโซ่ตาแก่ๆนั่งอยู่ บางทีหลวงพ่อก็สงสัยอยู่นะว่า ทำไมเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันถึงล่ามเอาจริงๆจังๆมันล่ามแบบไม่ค่าว่าไม่มี เวลาให้พักผ่อน ไอ้ล่ามคนเดียวก็เพราะว่าแต่ว่ามันก็แปลกอยู่นะว่า คนเรานี้เนี่ยพอกรรมมันมากขึ้นมาเนี่ย ไอ้วิญญาณมีกรรมมันจะหลั่งไหลมาเกิดนะ พอมาเกิดขึ้นมามันก็เกิดเป็นฝูงมาเลยนะเกิดเป็นหมู่เป็นคณะเลย ที่บางคนที่เราเคยเห็นว่าเนี่ย มียายคนหนึ่ง แกเลี้ยง คนที่เตียงเลี้ยงหลานพิการเลี้ยงหลาน เอ๊ะทำไมมันมาเกิดพร้อมกันอยู่ในขณะนี้ นั้นเป็นเพราะว่าบุคคลเหล่านี้มีกรรมอยู่ 100% แต่กรรม 100% อันนี้เนี่ย มันก็จะทำหน้าที่ในการยัดเยียดกรรมนี้ให้ ไอเรามีกรรมคนเดียวไม่พอหลานนั้นมีกรรมไอ้กรรมหลานคนเดียวไม่พอเหลนยังมีกรรมไปอีก ไอ้มีกรรมหลานกรรมเหลนขึ้นมาไม่พอ ว่าลูกหลานบางคนนี่ก็เลยทิ้ง ปู่ย่าตายายเลยไปอยู่ที่อื่นเลย นานๆก็ จะส่งมาสักครั้งหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่ากรรม 100% ทั้งหญิงทั้งชายก็จะจับอยู่อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใช้กรรม แต่ทีนี้ประเภทที่สี่ ที่เขาเรียกว่ามันโปรดไม่ได้ คำว่าประเภทที่สี่นี้ก็คืออุปมาให้ฟังมันเหมือนกับว่า เช่นอย่างกรณี วิญญาณตนนี้มนุษย์ตนนี้ พอถึงคราปฏิสนธิ ลืมตาอ้าปากดูโลกเพียงยังไม่ถึงเขาเรียกยังไม่ถึงครึ่งปี สิ้นอายุไข แล้วไม่สามารถที่จะรับรู้อะไรได้ นมแม่ก็ยังไม่ได้กิน เขาบอกว่าประเภทเหล่านี้มีเยอะ ก็จัดว่าเป็นบัวประเภทที่สี่โปรดไม่ได้ แล้วทำไมเกิดมาแล้วทำไมเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีอันเป็นไป ทั้งที่แต่แผ่นดินก็กว้างใหญ่ สามารถให้เขายืนอยู่ตรงไหนก็ได้สร้างกระท่อมตรงไหนก็ได้ให้เขาทำไร่ทำนาอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่อะไรเป็นเหตุทำให้เขาไม่สามารถที่จะยืนอยู่ในโลกใบนี้เหมือนกับบุคคลทั้งสามได้ อะไรเป็นเหตุทำให้ส่งผล หรือว่ากรณีใด วิบากอันใดเป็นเหตุทำให้ส่งผล วิญญาณดวงนี้ เขาจะวางลักษณะเอาไว้สองประเภท ประเภทที่หนึ่ง มีความชั่ว เกินกว่าที่แผ่นดินจะรับได้ ประการที่สอง เขาต้องการอยากจะให้การเกิดนี้เนี่ย มันเป็นวาระของการเกิดแบบต่อเนื่อง แต่ไม่ให้ โดยไม่ให้อาศัยโดยไม่ให้มีความสุข กับการเกิดนั้น เท่าที่ควร ทีนี้อย่างกรณีเนี่ย เขาบอกว่าอย่างกรณี ประเภทที่หนึ่ง แผ่นดินรับไม่ได้ เขาว่าแผ่นดินรับไม่ได้นี้ มันจะต้องมีวิบากใหญ่ อันนี้เป็นเรื่องจริง บุคคลเหล่านี้ในอดีตชาติ เวลาเข้าวัดไหนก็วัดนั้นยุ่งเหยิง เวลาเข้าสังคมไหนนี่ก็จะสร้างเรื่องนั้นนี่ให้คนทะเลาะกัน เพียงแค่มีความคิด อยู่อย่างหนึ่ง คือปลอมตัว ไปเอาปัจจัยเงินทองตู้บริจาคของวัดแล้วก็ทำตัวเงียบ ถามแล้วก็ไม่ยอมรับ ถึงรับแล้วก็บอกว่าย้ายไปนั่นย้ายไปนี้ทำให้คนเนี่ยไว้ในวัด วุ่นวายทะเลาะวิวาทกัน เป็นเหตุต้องให้ฆ่าฟันกันตาย ในวัดนั้นๆมันเป็นความชั่วความผิดที่วิบัติเกินนิสัยมนุษย์มนา จนเป็นเหตุทำให้บุญกุศลนั้นไม่สามารถเชื่อมสะพานให้บุคคลเหล่านี้เนี่ย ต้องมาเกิดรับใช้กรรมได้ แต่ไม่ปิดกั้น ให้บุคคลเหล่านี้ไปใช้กรรมในแดนโลกวิญญาณ ในที่สุดโฉบมาโกรธขึ้นแค่แป๊บเดียว ตายแล้วก็ไปนู่นเลยไปโลกวิญญาณ ไปใช้กรรมใหม่ อันนี้ เขาเรียกว่า ตัววิบากกรรม อันนี้ประเภทที่สี่นั่นนี่ ทีนี้เราพอเราฟังแล้วเราจะประเภทที่ไหน <laughs> แต่ถ้ามีบุญจริงๆนี่เขาไม่เราไม่ต้องไปจัดสรรหรอกเขาจัดสรรให้เอง ส่วนประเภทที่สามนี่ก็พอประมาณประเภทที่สองนี่ก็พอประมาณ ประเภทที่สามนี่ก็ว่ากันไปส่วนประเภทที่สี่ เพื่อต้องการอยากจะให้รู้ว่า แต่ทีนี้บนสวรรค์นี้เนี่ย เขาให้ต้องการเพียงแค่หนึ่งเดียวก็คือคนประเภทที่หนึ่ง เพราะประเภทที่หนึ่งนั้นเนี่ยยังกุศลได้สองอย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่งคนประเภทที่หนึ่งยังกุศลได้สองอย่างในวาระอันเดียวกัน คือหนึ่ง เขาบอกว่ายังกุศลให้กับพุทธศาสนา แล้วก็เป็นข้อบัญญัติทำให้คนทั้งหลายได้การเรียนรู้และเอาตัวอย่างและนำไปใช้สอนให้พุทธบริษัททั้งหลายนั้นเนี่ย สามารถเป็นคนดีได้ ส่วนบุคคลเหล่านี้ส่วนบุคคลประเภทที่หนึ่งนี้เนี่ย เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายจะถูกจัดสรรเอาไว้สองประเภทหนึ่งสงเคราะห์โลก กับ พุทธศาสนา ถ้ามีญาติมากเอาก็สงเคราะห์ทางมูลนิธิไป แต่ว่าถ้ามีวัดลำบากเอาก็สงเคราะห์วัดไป บุญกุศลเขาจะจัดสรรเอง และประการสุดท้ายก็คือเป็นครู ทำให้คนเรียนรู้และก็นำไปเป็นแบบอย่าง แล้วก็อ้างถึงคุณงามความดีต่อจากนั้น เราก็จะได้บารมีได้อานิสงส์ นั้นสุดแท้แต่ว่ากุศลเขาเรียกว่า เรากลายมาเป็นบุคคลประเภทที่หนึ่งก็คือ เมื่อยังไม่ถึงมรรคผลก็ไม่เป็นไร ยังไม่เป็นเลิศก็ไม่เป็นไรแต่เขาบัญญัติว่าเป็นประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่งทั้งฝ่ายฆราวาส แต่ไม่ใช่ฝ่ายพระอรหันต์เป็นประเภทที่หนึ่งฝ่ายฆราวาส เราก็สามารถสงเคราะห์นั้นได้หมด ทุกอย่าง แต่ทีนี้คนประเภทเหล่านี้เนี่ย มักจะเป็นที่หอมหวานของเหล่าวิญญาณ <coughs> เขาเรียกว่าวิญญาณทั้งหลาย วิญญาณจะแห่แหนมาเกิดเหมือนกับว่า มันได้กลิ่นพระโพธิสัตว์ยังไงอย่างนั้น นะพระโพธิสัตว์ถ้าจะอุบัติขึ้นมาเนี่ยวิญญาณนี่ไม่รู้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยมาพร้อมกันหมดเลย เพราะว่าพระโพธิสัตว์นี้เนี่ย ท่านมีทรัพย์ไม่มีประมาณ นะคนเขาบอกว่าคนรวยจริงๆไม่ต้องการทรัพย์ แต่ต้องการสติปัญญา และช่องทางของการเดินไป คนร่ำรวยเหมือนพระโพธิสัตว์นี่เขาไม่ต้องการเงินของพระโพธิสัตว์หรอก ต้องการปัญญาและช่องทางของการเดินไปเดินไปต่อเลย ส่วนจนจากนั้นมาก็ต้องการคำชี้แนะแนวทาง และเป็นไปเพื่อการ เสริมสร้างสติปัญญาของตนเอง